บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเยาวชนจิตอาสาจากโครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทะเลไทย เยาวชนคือกลุ่มคนกำลังสำคัญเป็นอนาคตของชาติ ในการคิดสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า รวมทั้งเป็นก้าวสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เยาวชนที่อายุ ที่อายุมากหน่อยหนึ่งนะครับโดยมาเรียนรู้จากวิทยากรในส่วนของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งก่อนเสร็จแล้วก็ เราก็พอเยาวชนซึ่งเป็นนิสิตศึกษานักนิสิตนักศึกษาเนี่ยพอมีความรู้ตรงนี้ก็ เชิญเด็กนักเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ยมา มาเข้าร่วมกิจกรรมต่อโดยให้เขาเรียกได้โครงการพี่สอนน้องนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดถ่ายทอดให้เข้าไปเรื่อยๆ
โครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทะเลไทย ซึ่งจัดโดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยมีเยาวชนจากหลากหลายสถาบัน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน
ได้พาน้องๆทำซังอะค่ะที่เป็นโยนลงไปเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของปลาตัวเล็กๆอะค่ะแล้วก็สอนน้องทำ อี เอ็ม บอลค่ะ
การทำซังเนี่ยจะเพิ่มความสามัคคีกับเพื่อนได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาการผูกเชือกหรือยกถุงทรายก็ต้องช่วยกัน
การเผยแพร่ความรู้และร่วมรณรงค์ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติของเหล่าเยาวชนจิตอาสา ที่มีใจมุ่งมั่นเพื่อร่วมสร้างสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ตลอดไป
มีความสุขครับที่ได้ทำกิจกรรมลักษณะการให้แบบนี้ครับ
หนูชอบทะเลใสๆมากกว่าทะเลที่มีขยะค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก เยาวชนจิตอาสาจากโครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทะเลไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย